สวัสดีครับ กับผมช่างปุย Pk Small Fast นะครับผมครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ครับผมนะครับยังอยู่ในพัดลม blower ของเราอยู่นะครับผม นะครับ คือทำสีเสร็จแล้วครับผมแล้วก็เตรียม test การทำงานนะครับผมเพื่อจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมในวัน ถัดไปนี้นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ทำสีส้มนะครับผมทำเป็น แท่น ลอยไปให้นะครับผมเดี๋ยวไปถึงหน้างาน ก็ลูกค้าก็จะไปติดตั้งอีกทีนึงนะครับผม นะครับ ก็จะ มาอัดคลิปนะครับผมให้ดูครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม แท่นสีส้มนะครับแต่ผมไม่ได้เอามอเตอร์ไปให้ด้วยนะครับผมอันนี้คือจะ test นะครับผม นะครับ ไม่ได้มอเตอร์กับมูเล่ไม่ได้ไปนะครับผมมีแค่เพลาลอยไปให้นะครับ ไปถึงหน้างานก็ ไปติดตั้ง มอเตอร์แล้วก็ มูเล่ใส่อีกทีนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรันเครื่องให้ดูอีกทีนึงนะครับผม นะครับนี่ก็จะให้ดูโดยรอบ ก่อนนะครับผม นะครับส่วนตัวที่เป็นหอย blower นะครับผมก็เป็นสแตนเลสเนาะผมก็เลยทำสีอลูซิงค์ไปให้นะครับผม นะครับส่วนตัวโคก็เป็นสีส้มธรรมดานะครับผม นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับผมอัดจระบีด้วยนะครับผม ทุก ยังไงดีครับสัก500 ชั่วโมงนะครับผม8 5 40ประมาณ1อาทิตย์ <laughs> 1อาทิตย์อัดครั้งก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใน กระบวนการ ลำเลียงไอลมร้อนเนาะนะครับผมเผื่อจระบีมันแห้งนะครับผม นะครับดูตามสภาพนะครับผมแต่ผมก็ กล่าวเป็นแนวทางไปให้นะครับผมนะครับทุก500ชั่วโมงนะครับผมนะครับก็ประมาณสัก1อาทิตย์ต่อครั้งนะครับผมนะครับถ้าใช้งานวันละ8ชั่วโมงนะครับผม ถ้าใช้งานยาวๆก็นะครับผมก็ประมาณ500ชั่วโมงนะครับผมกะเกณฑ์เอานะครับผมมาดูบ่อยๆนะครับผมลูกปืนจะทนหรือไม่ทนนะครับขึ้นอยู่กับจาระบีนะครับผม นะครับจาระบีแห้งเมื่อไหร่ลูกปืนก็ สึกเสียหายในเมื่อนั้นนะครับผม นะครับผม โอเคนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองรันเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทดสอบในการดูดเนาะแล้วก็แรงลม ครับไอแรงลมก็มันแรงอยู่แล้วนะครับเพราะมันใหญ่เนาะครับ โอเคครับอันนี้คือใช้มอเตอร์ขนาด3แรงนะครับผมนะครับเปิดกันเลย ครับ นะครับ โดยรวมนิ่งมากนะครับผม นะครับนี่คือแท่นมอเตอร์ผมวางไว้กับบนรถเข็นของผมเฉยๆนะครับไม่ได้ล็อกน็อต นะครับ อันนี้คือผมจะ test ในเรื่องของความนิ่งของพัดลมด้วยนะครับ นะครับ แรงลมเป่า เดี๋ยวดูแรงลมดู เดี๋ยวผมไปดึงใกล้ๆ เนี่ยนะ เนี่ยครับ ดูดพอไหมครับ ดูดโคตรแรงเลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือขากางเกง <laughs> ทำงานผมนะ นะครับ เนี่ยครับ จวดเลยนะครับ พอมาถึงหน้างานนะครับถ้าใช้รอบ เดียวผม test อยู่เนี่ยรอบที่900นะครับ900ถึง 1000เนี่ยอย่าเอามือนะครับไปไว้แบบนี้นะครับดูดเข้าไปเลยนะครับ ผมก็เกือบโดนเหมือนกันนะครับดูดโคตรแรงมากเลยนะครับถ้าจะ test นะครับ ถ้าจะ test ให้เอามือครับขวาง คออย่างนี้นะครับแล้วก็พาดไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับ ถ้าจะลองความแรงนะครับ <laughs> โอ้ดูดนะครับอย่ามือลอยๆอย่างนี้ไปนะครับดูดปุ๊บไปนะครับ นะครับเดี๋ยวจะตกใจนะครับเพราะว่ามันดูดตกใจเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะตะเพิดมือตะเพิดเข้าไปข้างในนะครับยุ่งเลยนะครับ นะครับ ครับถ้าจะลองครับแนะนำยาครับผมเอากระดาษอะไรโยนไปอะไรว่านไปนะครับผม โอเค นะครับ ดูโดยรวมห่างๆครับผม นะครับนิ่งมากครับ ไม่มีสั่น นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ครับ โอเคนะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับ ครับผม ครับในการ test ในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับผมนะครับ เพราะว่าผม test เพื่อจะ นำส่งลูกค้าเนาะนะครับก็จะ test การทำงานก็ได้ประมาณนี้นะครับผม นะครับ จะทด test ด้วยทดลองทำ ด้วยงานจริงดูดไอลมร้อนจริงก็ไม่มีสิ่งที่จะ <laughs> ให้ทดลองนะครับไม่มีเตาเผานะครับผม นะครับ ก็หลักการใช้งานจริงๆก็คือแค่ดูดลมเข้าดูดลมออกเอ้ยดูดลมเข้าแล้วก็เป่าลมออกนะครับถ้าจะเช็ดได้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ เกือบลืมเลยนะครับผมที่เราทำนะครับก็จะมีอยู่2อย่างนะครับผมคือ2แบบนะครับผม รุ่นหม้อลมใหญ่แบบนี้นะครับอีกหนึ่งแบบ หนึ่ง รุ่นหม้อลมใหญ่ก็คือแบบนี้นะครับผมขนาด30นิ้วนะครับผมวัดจากด้านบนลงข้างล่างนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผมประมาณ30นิ้วนะครับแล้วก็เป็นรุ่นของสแตนเลสนะครับผมเกรด304ขนาดหนา2มิลนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งแบบก็คือ เป็นเหล็กนะครับผมแตกต่างแค่วัสดุนะครับเหล็กกับสแตนเลสนะครับผมแล้วก็มาอีกหนึ่งรุ่นก็คือเป็นรุ่นเล็กนะครับผม ใช้ ในแบบในครัวเรือนนะครับผม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ13นิ้วนะครับผมนะครับนั่นคือรุ่นเล็กนะครับผมจะเป็นรุ่นใหญ่คือตัวนี้เลยนะครับผม สารพัดที่จะเอาแล้วแต่จะไปใช้กันนะครับผม นะครับผมก็เป็นผู้สร้างเนาะก็ไม่รู้จะ <laughs> บอกขอบเขตขยายขอบเขตการใช้งานยังไงนะครับผมนะครับการใช้งานในคนผู้ใช้นะครับก็จะรู้ดีกว่า นะครับเพราะว่าหลากหลายในการใช้งานนะครับผม นะครับ ตัวนี้30นิ้วนะครับผมอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นเล็ก13นิ้วนะครับใช้ในงานครัวเรือนนะครับผมอย่างเช่น นำไปใช้กับพวกการดูด สิ่งเจือปนอะไรประมาณนี้นะครับผมที่ผมทำอยู่นะครับผมโอเคนะครับสรุปง่ายๆคือมี2รุ่นครับผมรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะครับโอเคแล้วก็มีแบบสแตนเลสกับแบบเหล็กนะครับผมก็ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าที่จะประสงค์นะครับผมนะครับผมถ้าหากสนใจนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม นะครับเดี๋ยวผมฝาก ลิงก์ แอดไลน์นะครับผม ไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็พร้อมเบอร์ติดต่ออะไรเงี้ยครับผม ได้นะครับผมหรือว่าจะสะดวกจดตอนนี้ก็ได้นะครับผมโทรมาที่ 0824020438 นะครับผมช่างปุย Pk Small Fast นะครับผม โอเคนะครับผมนะครับ ฝากช่องเราด้วยนะครับช่อง Pk Small Fast ครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับผมนะครับผมเผื่อ มีท่านใดประสงค์ที่จะ ชมคลิปใหม่ๆนะครับผม คลิป ที่ผมกำลังนำเสนอนะครับผมอาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับตามที่ท่านจะประสงค์ ชมกันเล่นๆหรือจะประสงค์ที่จะ ศึกษานะครับผมหรือซื้อหานะครับผมก็สามารถนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมแล้วกด Subscribe นะครับผมก็จะ ได้รับการแจ้งเตือนนะครับผมในการผมลงคลิปทุกครั้งอะไรเงี้ยครับก็จะได้การรับการแจ้งเตือนนะครับผมก็จะได้ ติดต่อ ดูกันอะไรกันได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ